สามนักร้องสาวลูกทุ่งมหัศจรรย์ครับ ผู้มากด้วยพรสวรรค์และความสามารถ พวกเธออายุเพียงแค่ สิบห้าถึงสิบหก ปีเท่านั้นครับ แต่สามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำไทยมามากมายแล้วครับ คุณผู้ชมเดาออกไหมครับว่า สามนักร้องสาวมหัศจรรย์อายุเพียงแค่ สิบห้าถึงสิบหก ปีนี้จะมีใครกันบ้าง ไปฟังกันครับ คนแรก สาวน้อยวัย สิบหก ปี ผู้มาพร้อมกับพรสวรรค์และความสามารถ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุทุม นางเอกหมอลำน้องใหม่จากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่เธอหอบความฝันในการเป็นศิลปิน มาออดิชั่นหลังเวทีหมอลำ ด้วยเสียงร้องของเธอ ทำให้สามารถเอาชนะใจหัวหน้าวง อย่างบอสโจยมนินทร์ และได้รับเธอเข้ามาเป็นลูกวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เธอมีความฝันในการเป็นศิลปิน ทางครอบครัวสนับสนุนเธอในการส่งเสียให้เรียนในสิ่งที่เธอชอบ หลังจากนั้นครอบครัวได้เล็งเห็นถึงความสามารถและพัฒนาการของเธอจึงได้พาเธอมาออดิชั่นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อหาโอกาสในการเจริญเติบโตขึ้นไปอีกก้าวหนึ่ง ด้วยความสามารถของเธอที่โชว์ให้กับหัวหน้าวงอย่างบอสโจยมนินทร์ได้ชมนั้น สร้างความประทับใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก และแฟนเพลงมากมาย เขาจึงได้รับเธอมาเป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ล่าสุดเธอมีผลงานเพลงแรก หอบฝันมาหลังฮ้าน ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเธอผ่านบทเพลงนี้อย่างซึ้งกินใจ ถือว่าสร้างปรากฏการณ์ใหม่ของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำ ด้วยผลตอบรับอย่างล้นหลาม ทำให้เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ติดหนึ่งในมาแรงใน YouTube สี่ วันติด และยอดวิว สาม ล้านวิวใน ห้า วันแรกได้สำเร็จ เธอก็คืออีกหนึ่งน้องใหม่มาแรงของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำอีกหนึ่งคน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่ว่าเธอจะเคลื่อนไหวอะไร สร้างคอนเทนต์อะไร คลิปของเธอนั้นก็เป็นกระแสได้ทุกคลิป เรามารอติดตามเธอกันว่า สาวน้อยวัย สิบหก ปีคนนี้จะสร้างปรากฏการณ์อะไรอีกให้กับวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำ ล่าสุด คลิปที่เธอร้องไห้บนเวที เนื่องจากจำเนื้อเพลงของตัวเองยังไม่ได้ ได้ถูกปล่อยออกมาในช่อง YouTube และเป็นไวรัลอีกครั้ง ติดหนึ่งในมาแรงอีกแล้วครับ เชื่อเลยว่าเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของเธอนั้น จะทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวในอีกไม่นานแน่นอนครับ ต่อด้วยสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งท่าน เธออายุเพียงแค่ สิบหก ปี น้องแอมชลธิชา สาวน้อยมหัศจรรย์ แชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุน โดยเธอนั้นสามารถสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งสูงสุดในรายการดวลเพลงชิงทุนครับ โดยเธอได้รับเงินสะสมทั้งสิ้น เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทจากรายการดวลเพลงชิงทุน ถึงแม้จะจบรายการทั้งน้ำตา แต่ก็มีโอกาสได้เดินทางสู่เส้นทางสายใหม่ เปิดซิงเกิลปลอบใจแชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัย ผู้ครองใจคนทั้งประเทศกับเพลง คำสัญญาที่ชานุมาน ที่ซองเดอร์มาร่วมเป็นกำลังใจในเส้นทางสายใหม่ หลังจบรายการของแอมชลธิชาดวลเพลงชิงทุน ค่ายเพลงลูกทุ่งน้องใหม่ ซึ่งได้โพสต์ภาพแอมชลธิชา ที่กำลังอัดเสียงอยู่อีกด้วย พร้อมรับชม เอ็ม วี คำสัญญาที่ชานุมาน จากแอมชลธิชาดวลเพลงชิงทุน เรื่องราวจากปลายปากกาของครูสลาคุณวุฒิบอกเล่าผ่านน้ำเสียงของแอมชลธิชา ถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก ทำเอาคลิปของเธอ ทะลุ สิบสาม ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยครับ และคิวงานของเธอในเดือนกุมภาพันธ์นั้น ก็แน่นไปตลอดทั้งเดือน นี่ก็คืออีกหนึ่งสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งท่านนะครับ ผู้มากด้วยพรสวรรค์และความสามารถน้ำเสียงของเธอเป็นเอกลักษณ์มากครับ และคนสุดท้ายครับ นางเอกหมอลำวัย สิบห้า ปี อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ น้องยูกิเพ็ญผกา สาวน้อยคนนี้เรียกได้ว่ามาพร้อมกับความสวยและความสามารถด้านหมอลำจริงๆครับ โดยเธอนั้นเป็นนางเอกหมอลำคณะหมอลำเสียงวิหก ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีเท่านั้นเองครับ รางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ แปด สาขาอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านได้แก่ ในฮอที่กระหึ่มไปด้วยเสียงเฮฮา จู่ๆก็เงียบประดุจดังป่าช้า เสมือนว่ารอคอยแสงอาทิตย์สาดส่องในพื้นที่นั้นกลับมา จนกระทั่งทราบว่า รางวัลนี้ตกเป็นของนางสาวคลังพลอยวัยวัฒน์ หมอลำสาวจากคณะเสียงวิหก พ่อยกแม่ยกหมอลำที่ราบสูงทั้งหลาย ต่างดีอกดีใจที่น้องยูกิเพ็ญผกาสามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จครับ น้องยูกิเพ็ญผกา หรือมีชื่อจริงว่าคลังพลอยวัยวัฒน์ เธอเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ น้องยูกิเพ็ญผกา เรียกได้ว่าชื่นชอบการร้องเพลงหมอลำมาตั้งแต่เด็กๆครับ เธอเคยได้ไปประกวด ในรายการซุปเปอร์เทน รวมไปถึงไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชร และไมค์ทองคำเด็กมาแล้วครับ ซึ่งความสามารถของเธอทำให้เธอเปลี่ยนจากเป็นแฟนคลับหมอลำ จนกลายมาเป็นหมอลำ คณะหมอลำ เสียงวิหก ซึ่งในช่วงแรก เธอนั้นได้แม่ของเธอในการฝึกร้องครับ หลังจากหนึ่งปีผ่านไป นกพงศกร หัวหน้าวงหมอลำคณะเสียงวิหก ได้เห็นฝีมือของน้องยูกิเพ็ญผกา ซึ่งชื่นชอบน้ำเสียงของเธอมาก จึงให้โอกาสเธอได้เป็นนางเอกหมอลำสมใจ ทำให้น้องได้พัฒนาตัวเอง จนมาถึงทุกวันนี้ครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เธอนั้นมากพร้อมด้วยความสามารถ เสียงดีมีเสน่ห์ ทำเอาแฟนคลับแม่ยกหมอลำนั้น ต่างชื่นชอบเธอเป็นอย่างมาก และนี่คือ สามนักร้องลูกทุ่งสาวที่มากด้วยความสามารถ อย่างน้องแอมชลธิชา น้องยูกิเพ็ญผกา และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ อนาคตของพวกเธอนั้นจะต้องเป็นศิลปินแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย วงการเพลงลูกทุ่งไทยอย่างแน่นอนครับ เรามารอติดตามและให้กำลังใจกันนะครับว่า น้องๆทั้งสามคนนี้จะสร้างปรากฏการณ์อะไรในวงการเพลงลูกทุ่งไทยอีก ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนคลับของน้องๆ ก็สามารถสมัครเป็นแฟนคลับของน้องๆได้เลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ